กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile ในเซิร์ฟเวอร์ Test ตัวใหม่ล่าสุดครับผมกับ Battle Pass ในซีซั่นที่ เจ็ด ก็มาดูดีกว่าครับผมว่าในเซิร์ฟเวอร์ Test ตัวใหม่ล่าสุดนี้จะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างในซีซั่นเดือนหน้าที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้ผมก็ไปดูกันเลย และสำหรับใครที่สนใจจะมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ test ผมพี่ลิงเนี่ยก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ข้างใต้ description เอาไว้ให้ผม แล้วก็เหมือนเดิมว่าเงื่อนไขในการที่เราจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ test ได้เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือโทรศัพท์ของเราผมจะต้องเป็นในเวอร์ชันของตัว Android เท่านั้น iOS ไม่สามารถเล่นเซิร์ฟเวอร์ test ได้นะก็ต้องระวังในเรื่องของการดาวน์โหลดกันนิดนึงเนาะเมื่อเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ test เลยผมอย่างแรกที่เราเนี่ยจำเป็นจะต้องกดก็คือรับไอเทมที่เป็นบัตร อี เอ็กซ์ พี แล้วก็พวก ซี พี เนี่ยพวกนี้ก่อนนะผมก่อนที่จะเริ่มเล่นได้นะเพราะว่าเมื่อเรารับแล้วเนี่ยจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็จะมีไอเทมอื่นๆเนี่ยให้เราเนี่ยสามารถทดสอบเล่นกันได้ในเซิร์ฟเวอร์ test นี้นั่นเองนะก็จะมีปืนพวกระดับ Legendary เนี่ยแจกให้เราเล่นไปก่อนแบบชั่วคราว มาเริ่มกันอย่างแรกเลยผมกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นคือ interface พื้นหลังของตัวเกมแล้วก็ interface อื่นๆอีกมากมาย อันนี้เนี่ยสังเกตได้ว่าข้างหลังของเราผมฉากหลังเนี่ยเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็น่าจะเกี่ยวข้องกับ Battle Pass ในซีซั่นหน้าผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรหลุดเข้ามาเยอะแยะนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอกันอีกนิดนึงนะ ต่อมาผมกับ interface ในการพูดคุยหรือว่าเชิญเพื่อนเข้าห้องอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกเล็กน้อยให้เหมือนกันต่อมาผมกับในร้านค้า C ในตอนนี้เนี่ยร้านค้า C ในเซิร์ฟเวอร์ test เนี่ยยังไม่มีไอเทมอะไรใหม่ๆผมไอเทมเนี่ยโดยรวมก็ยังเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะและต่อมาผมกับการอัปเดตในโหมดการเล่น เอ็ม พี ต้องเรียกได้ว่าในโหมด เอ็ม พี ผมมีการอัปเดตเข้ามาเนี่ยเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราก็มาดูดีกว่าว่ามีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนนี้ เริ่มกันอย่างแรกเลยผมกับการอัปเดตของตัว Score Streak ตัวใหม่ล่าสุดกับตัว Cluster Strike อันนี้เนี่ยพี่ลิงก็เคยทำคลิปในการสปอยตัว Cluster Strike ไปแล้วนะ ใครสนใจก็เข้าไปดูคลิปกันได้ผมก็แน่นอนว่าในการใช้งานของตัว Cluster Strike อันนี้จะใช้แต้มในการเรียกเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ แต้ม ก็เดี๋ยวจะมีทดสอบให้ดูในคลิปนี้ด้วยเหมือนกันก็รอดูกันได้เลยเนาะสำหรับใครคนที่สนใจ สำหรับรูปแบบการทำงานของตัว Score Streak อันใหม่ผมเมื่อกดใช้งานมาเนี่ยจะให้เราสามารถเลือกตำแหน่งได้หนึ่งตำแหน่งที่เราจะปล่อย missile ลงไปผมเมื่อเรากดไปปุ๊บก็จะมีทางด้านของตัวฝน missile เนี่ยกระหน่ำใส่พื้นที่ในบริเวณโดยรอบตรงนั้นเลยผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ Score Streak ที่สามารถทำ damage ได้อย่างรุนแรงมาก ดีมากเลยในการเล่นในโหมดยึดจุดต่างๆ อย่างเช่นโหมด เอ บี ซี หรือว่าโหมด Hard Point แต่ในส่วนของข้อระวังในการใช้งานผมก็คือเจ้า missile อันนี้เนี่ยสามารถโดนตัวเราเองได้ครับผมเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเลือกวางตำแหน่งให้ดีเนี่ยก็ควรดูว่าเราอยู่ในตำแหน่งไหนด้วยนะแต่ว่า missile นี้ผมจะไม่โดนเพื่อนของเรานะ อัปเดตต่อมาครับผมในส่วนของตัว Operator Skill มีการอัปเดตอันใหม่ล่าสุดครับผมกับดาบคาตานะที่เป็น Operator Skill อันใหม่ครับผม เขียนไว้ว่าสังหารศัตรูได้ในระยะใกล้อย่างรวดเร็ว และสามารถตรวจจับศัตรูที่อยู่ในระยะของควันได้ ก็แน่นอนว่าสำหรับการใช้งานทดสอบเดี๋ยวพี่ลิงก็จะมีทดสอบให้ในคลิปนี้เหมือนกันใครสนใจก็รอดูกันได้เลยเช่นเดิมสำหรับการใช้งาน Operator Skill ตัวนี้ผมเมื่อกดใช้งานจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยชักดาบคาตานะที่เป็นดาบ samurai ออกมา ผมจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับตัวละครและในการโจมตีเนี่ยจะล็อกเป้าไปที่ศัตรูอัตโนมัติในกรณีที่ศัตรูเข้ามาใกล้ผมสามารถโจมตีได้ในบริเวณวงกว้าง ก็เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยยิงเราไม่ทันเนี่ยบอกเลยว่าศัตรูเนี่ยมีตัวแตกเป็นหมู่คณะแบบแน่นอนก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่โกงมากเลยเพราะว่า damage อะฟันโดนทีเดียวเนี่ยหรือว่าโดนรอบๆข้างทีเดียวเนี่ยศัตรูก็ตายแบบทันทีนะ และในขณะที่เราใช้งานนะผมถ้าเกิดว่าเรากดสไลด์เนี่ยจะเป็นการกระโดดกลิ้งตัวไปข้างหน้าเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับตัวละครทำให้เราเนี่ยสามารถฟันศัตรูได้ง่ายขึ้นรวมถึง movement ต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะ และต่อมาผมกับการอัปเดตของตัว perk อันใหม่ล่าสุดที่อัปเดตมาทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกัน ก็มาดูกันทีละชิ้นดีกว่า ชิ้นแรกเลยผมกับตัว Overkill สำหรับ perk อันนี้เนี่ยง่ายมากเลยผม เมื่อเราทำการสวมใส่ perk อันนี้อยู่ จะทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนอาวุธรองเป็นอาวุธหลักได้อีกหนึ่งชิ้น ก็ยกกรณีในตัวอย่างผมที่ตอนนี้พี่ลิงเนี่ยใส่ปืนหลักเป็น เค เอ็น สี่สี่ แล้วก็ปืนรองเนี่ยเป็นตัว Sniper Outlaw ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นใน patch เวอร์ชันก่อนนะผม หรือว่า patch ก่อนที่เราจะใส่ perk ตัวนี้เนี่ยปืนรองของเราเนี่ยจะใส่ได้เพียงแค่ปืนที่เป็นพวกปืนพกเท่านั้นนะผม แต่พอใส่ perk นี้ปุ๊บ เราจะสามารถเอาปืนหลักเนี่ยไปได้ทั้งหมด สอง กระบอก อันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างส่งผลต่อการเล่นมากๆเลยนั่นเองนะสำหรับเจ้า perk ตัวนี้ มาเริ่มกันการทดสอบการใช้งาน perk ดีกว่าผม สีแดงเนี่ยก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถเอาอาวุธหลักกับอาวุธรองเนี่ยเป็นอาวุธหลักได้ครับผมก็คืออาวุธหลักเนี่ยมาทั้งหมด สอง ชิ้น อันนี้เนี่ยก็จะเอา snipe มาอันนึง แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็น เค เอ็น สี่สี่ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูเข้าใจง่ายอยู่แล้วเนอะ perk ต่อมาผมตัวที่สองกับ perk สีเขียว Quick Fix ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยผม โดยรวมเนี่ยการแปลของตัว perk นี้เนี่ยเขาจะบอกว่าเมื่อเราใช้ปืนอาวุธ melee หรือว่าอาวุธประเภท Combat Axe ทำการทำ damage ใส่ศัตรูเนี่ยจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเริ่มอัตราการ regen เลือดขึ้นมาทันทีผม รวมถึงในจังหวะที่เราเนี่ยทำการใช้อาวุธประเภท melee หรือว่า objective อื่นๆเนี่ยจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถ regen เลือดได้ทันที ก็ยกตัวอย่างเช่นสมมติโดนศัตรูยิงมาและจังหวะที่เราวิ่งหนีเนี่ยเราจะต้องมีเวลา delay สักแป๊บนึงครับผมถึงจะสามารถรีเลือดได้แต่พอเราเปลี่ยนเป็นมีดปุ๊บก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถรีเลือดระหว่างวิ่งหนีได้ผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกถ้าเกิดว่าพี่ลิงแปลถูกนะก็โดยรวมเนี่ยรายละเอียดอะไรเดี๋ยวรอทางด้านของตัว perk อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟจริงๆจะดีกว่าก็น่าจะค่อนข้างที่จะละเอียดกว่านี้นั่นเองนะเพราะว่านี่เป็นเพียงแค่ในเซิร์ฟเวอร์ test อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังนะ การทดสอบต่อมาผมกับ perk สีเขียว อันนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเมื่อเราโดน damage ต่างๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนอาวุธเนี่ยเป็นพวกอาวุธรองเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถเริ่มอัตราการ regen ได้ทันทีผมก็เดี๋ยวมาทดสอบกันก่อนนะ ตามปกติเนี่ยเมื่อเราทำการโดน damage ใช่ไหมกว่าเราจะเริ่ม regen ได้เนี่ยมันจะกินระยะเวลาเนี่ยประมาณ ส มถึงห้า วินาทีนะ ถ้าเกิดว่าจะไม่ผิดถึงจะสามารถเริ่ม regen เลือดได้นะ และคราวนี้ผมเราจะลองยิงให้เกิด damage ขึ้นมา แล้วก็ลองเปลี่ยนอาวุธเป็นพวก melee ดูนะ ก็ลองยิงไปผม อ่ะพอนี้เราเลือดปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนอาวุธเป็น melee ปุ๊บ สังเกตว่า อืม มันก็เออเร็วขึ้นนิดนึงครับผม แต่ดูมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะ ก็เร็วขึ้นกว่าเดิมประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ เหมือนการทดสอบต่อมาผม ความสามารถของ perk นี้เนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราเนี่ยเลือดลดและยิงโดนศัตรูเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มเลือดได้ จะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวก็ลองมาทดสอบ test กันเนาะ ให้ศัตรูยิง bot ยิงมาหน่อย เอา bot ตายก่อน มาให้ bot รัวๆมาผม bot ยิงมา ยิงมา โดนหน่อย โอเคโดนอีกนิดนึง ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึงเดี๋ยวหน่อยโดนหน่อย เออโอเคเลือดลดแล้วผมอ่ะเดี๋ยวลองยิงใส่ศัตรูนะ เนี่ยคือแบบเวลาเรายิงแล้วฆ่าศัตรูได้เนี่ยจะสังเกตดีๆว่าหลอดเลือดมันจะเด้งขึ้นมานิดนึงครับผม เมื่อเอาง่ายๆเลยก็คือเมื่อเราทำการ damage ใส่ศัตรูเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเริ่มอัตราการ regen เลือดขึ้นมาทันทีผม เวลายิงแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยก็จะได้เปรียบขึ้นมาอีกนิดนึงนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง perk ที่ค่อนข้างน่าสนใจในการใช้งานเลยนะ และต่อมาผมกับ perk ตัวสุดท้ายสีฟ้าตัวที่สามกับ
Shrapnel.
เอาง่ายๆเลยผม perk นี้เนี่ยจากที่พี่ลิงลองแปลดูเนี่ยก็คือจะทำให้เราเนี่ยสามารถพกระเบิดไปได้ทั้งหมด สอง ลูกด้วยกันนะผม แต่น่าจะมีความสามารถอื่นเพิ่มจากนี้ด้วยรายละเอียดอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอทางหน้าเซิร์ฟไทยเข้ามาน่าจะค่อนข้างชัวร์กว่านั่นเองเนาะ และสำหรับความสามารถของ perk ที่สามครับผม perk สีฟ้าก็อย่างที่ดูภาพเลยว่าระเบิดของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ลูกแล้วนะก็สามารถที่จะโยนไปได้เลยนะก็โยนลูกที่หนึ่ง แล้วก็โยนลูกที่ สอง ซึ่งตามปกติระเบิดหลักของเราเนี่ยจะได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะผมก็เพิ่มความสามารถในการดักได้ดีขึ้นในกรณีที่โยนระเบิดทั่วไปหรือว่าอาจจะเป็นพวกระเบิด trap
และอัปเดตต่อมาผมมีคนเนี่ยไปเจาะระบบแล้วก็ไปเจอภาพภาพหนึ่งผมก็คือในส่วนของตัวอุปกรณ์เสริมอันใหม่ที่เป็นหัวกระสุนรูปแบบใหม่ที่จะเพิ่ม damage ให้กับตัวปืนครับผม รายละเอียดอันนี้เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันผมเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ test ตอนนี้เนี่ยที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันยังไม่มีนะมีในเซิร์ฟเวอร์ test ที่เป็นเฉพาะทางเท่านั้นในเซิร์ฟเวอร์จีนนะก็รอดูกันได้เลยเนาะ
และการอัปเดต interface ต่อมาครับผมก็คือเวลาเราทำการโหลด map แล้วก็เข้าตัวเกม interface ของตัวเกมผมจะมีการขึ้น cutscene มาเล็กน้อยที่เป็นตามฉากแล้วก็ลักษณะแผนที่ของตัวฉากในระหว่างที่รอแป๊บหนึ่งครับผมก็เป็น interface ที่เพิ่มเติมเข้ามานะ และอัปเดตต่อมาผมกับเพิ่มโหมดใหม่แล้วก็ด่านใหม่ครับผม โดยโหมดใหม่ที่มีการเพิ่มเข้ามาผมก็ชื่อว่า
Attack of the Undead
แล้วก็ในส่วนของตัวด่านใหม่ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามาผมก็เป็นด่าน tunisia สองอันนี้เนี่ยก็จะเพิ่มเข้ามาใน patch หน้าให้อีกเหมือนกัน และนี่คือลักษณะคร่าวๆของด่านใหม่ของผมกับด่าน tunisia ก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเราพี่ลิงจะลองวิ่ง survey สักรอบหนึ่งแล้วกันนะเพื่อเห็นลักษณะของตัวด่านแบบคร่าวๆนะ เกิดมาก็แบบงงเลยอยู่ตรงไหน <laughs> และการอัปเดตต่อมาผมในโหมดของ Battle Royale ก็ต้องเรียกได้ว่าใน patch หน้าผมอัปเดต Battle Royale เนี่ยค่อนข้างเป็น patch ที่ใหญ่มากเอาใจคนสาย Battle Royale ตัวจริงเลยผม มาเริ่มกันอย่างแรกเลยผมกับตัวปืนที่จะอัปเดตเข้ามาใน Battle Royale ในซีซั่นหน้าก็คือ Man O War และก็ทางด้านของปืน ดี แอล คิว สามสาม สองกระบอกนี้ confirm แล้วว่าน่าจะอัปเดตเข้าแบบแน่นอนเลยนะ ใครที่สนใจอยากเล่นปืนนี้ในโหมด Battle Royale เนี่ยก็รอได้เลย และต่อมาผมกับการอัปเดตของตัวคลาสใหม่ล่าสุดในซีซั่นหน้าผมก็เป็นตัว Smoke Bomber หรือก็คือน่าจะเป็นคลาสที่เวลาโยนไปแล้วเนี่ยจะเป็นระเบิดควันผมรายละเอียดอะไรอันนี้พี่ลิงก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะลองทดสอบกันให้ดูกันสักนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัวคลาสนี้ ปะแน่นอนว่าคลาสใหม่ก็ในเซิร์ฟ test มีให้ลองแล้วผมก็เดี๋ยวลองใช้เล่นกันสักนิดนึงนะอยากรู้เหมือนกันว่าคลาสใหม่เนี่ยจะมีรูปแบบการเล่นยังไงนะก็เดี๋ยวรอ reload นิดนึง โอเค reload มาแล้วผมกดปุ๊บโยนปั๊บปุ๊บ เป็นเหมือนกับระเบิดโอ้โห เอาง่ายๆเลยผมเป็นระเบิดควันที่สามารถตรวจจับศัตรูได้เฮ้ย อันนี้โกงอะเนี่ยถ้าเกิดว่าโยนในพื้นที่ที่เป็นบ้านเนี่ยคือแบบเราสามารถที่จะเห็นศัตรูได้ด้วยแล้วเราก็สามารถที่จะยิงศัตรูเนี่ยสวนกลับมาได้ด้วยครับผมคือแบบอือหือแล้วรัศมีของควันนี่ก็เรียกได้ว่า เฮ้ยควันนี้ค่อนข้างกว้างอยู่ผมมีประโยชน์มากเลยนะเพราะว่าทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นศัตรูได้และศัตรูมองไม่เห็นเราด้วยนะและยิ่งแบบโอ้โหอารมณ์นี่แบบ ผมบอกเลยว่า Battle Royale ในซีซั่นหน้าเนี่ยมีเดือดแน่นอนนะสำหรับการเล่นนะผมก็คือแบบโอ้โหดูแบบ เล่นเนี่ยกับแบบเห็นเป็นโปรเลยอะ <laughs> โยนในบ้านหรือว่าโยนในสิ่งปลูกสร้างเนี่ยโกงแน่นอนสำหรับเจ้าตัวคลาสนี้ และนอกจากนั้นนะผมในโหมดของ Battle Royale เนี่ยยังมีลูกเล่นใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกทั้งหมด หก อย่างด้วยกันนะผม ก็เดี๋ยวลองไปทดสอบกันในแต่ละอย่างดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างในการอัปเดตหน้า มาเริ่มกันอย่างแรกเลยผมกับตัวแผนที่ที่เพิ่มขนาดมากขึ้นกว่าเดิมเกือบเกือบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมก็คือทางด้านซ้ายบนเนี่ยจะมีเมืองใหม่เนี่ยผมอัปเดตเข้ามาอีกประมาณ หก เมือง ก็เรียกได้ว่าการเล่นคราวนี้ผมเราจะหาตัวกันยากขึ้นรวมถึงเกาะลอยฟ้า เพิ่มเติมเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเกาะใหม่ทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มโอกาสในการสุ่มเกาะที่จะไม่มีการตายตัวมากขึ้นนั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะ ก็เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้อีกนะ และในส่วนของตัวรายละเอียดเมืองต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงอาจจะรวมยอดไปทำรวมๆนะในคลิปหน้าแล้วกันนะที่เป็น Battle Royale อยู่ล้วนๆเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดูแล้วเนี่ยน่าจะมีอะไรเยอะแน่นอนนะเดี๋ยวก็จะรีวิวทั้งหกเมืองนะในคลิปหน้า ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมมาดูดีกว่าว่าจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาในโหมด Battle Royale กันก่อนนะก็เดี๋ยวดูลองสัก เอาละครับผมอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนก็คือวงค่อนข้างที่จะ บีบเร็วกว่าเดิมมากๆนะ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัว map มีพื้นที่กว้างขึ้น เพราะฉะนั้นวงก็จะบีบเร็วขึ้นตามไปด้วย แต่ว่าสังเกตดีๆว่าอัตราการบีบเนี่ยจะค่อนข้างช้าลงครับผมก็คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงใน patch นี้นะ และการอัปเดตเพิ่มเติมต่อมาผมก็คือเพิ่มระบบใหม่ที่เราสามารถเรียกในส่วนตัวอาวุธแล้วก็พาหนะได้ผมโดยเจ้าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยจะอยู่ในเมืองของ Black Market เมืองอื่นเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่คาดการณ์ว่าก็น่าจะมีเหมือนกันนะก็จะเป็นตู้ที่เราเนี่ยก็จะเขียนว่าใช้ยานพาหนะ เมื่อกดใช้งานปุ๊บก็จะสามารถเลือกพาหนะที่เราเนี่ยต้องการได้ผมไม่ว่าจะเป็น เอ ที วี มอเตอร์ไซค์ โอ อาร์ วี หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆ ก็เมื่อกดมาแล้วเนี่ยทางด้านของตัวพาหนะเนี่ยก็ทำการ spawn ออกมานะก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถไปเมืองต่างๆได้อย่างง่ายดายขึ้นเนาะ และนอกจากในส่วนของตัวตู้ที่เราสามารถเรียกรถได้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถเรียกตู้ที่ใช้อาวุธได้ครับผมกดใช้งานมาเนี่ยก็จะมีปืนต่างๆให้เราเนี่ยสามารถเลือกใช้งานได้ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบแต่ละคนเลยว่าอยากจะใช้งานปืนอันไหนนั่นเองนะโดยรวมก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าถึงหก กระบอกนะ
โดยสำหรับตู้เหล่านี้ผมโดยรวมเนี่ยส่วนมากจะสแปมเกิดในเมืองของ Black Market ครับผมใครที่ลงมาเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความได้เปรียบในเรื่องของการมีอุปกรณ์เสริมในการต่อสู้ในช่วงแรก ระบบต่อมาครับผมเพิ่มพาหนะใหม่ที่เป็นตัวรถถังให้เราเนี่ยสามารถขับรถถังเนี่ยในการช่วยต่อสู้กันได้ครับผมตอนนี้เรียกว่าเป็นรถถังที่ค่อนข้างหายากนิดนึงครับผมแล้วก็รถถังที่เราจะใช้งานได้เนี่ยจะต้องเป็นรถถังที่เป็นคันสีขาวเท่านั้นนะ แต่ในกรณีที่เป็นรถถังคันสีเขียวผมหรือว่ารถถังที่เป็นเครื่องปล่อย missile เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้ผมก็ต้องระวังอย่างหนึ่งครับผมแล้วก็รถถังเนี่ยหาค่อนข้างยากมากๆเลย
และการอัปเดตต่อมาผม ในส่วนของตัว AirDrop เนี่ยจะมีในส่วนของตัวปืนอันใหม่เข้ามาผมก็คือตัวปืนไฟฟ้า อันนี้ก็ได้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่มี damage ค่อนข้างแรงมากครับผมก็เดี๋ยวไปทดสอบยิงกันดีกว่านะก็หาศัตรูก่อนหาปืนไฟฟ้ามา ยิงตุ้มโอ้โห เรียกได้ว่านัดเดียวตายผม damage เนี่ยก็ค่อนข้างหนักหน่วงมากเลยนะ โดยเจ้าปืนอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนตัว AirDrop ให้เราเนี่ยสามารถหาได้นะ ก็เป็นลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งในโหมดของ Battle Royale เนาะ และนี่คือค่า status ของเจ้าปืนไฟฟ้าผม Tempest ก็มี damage เก้าสิบ อัตราการลั่นกระสุน สามสิบห้า แม่นยำ หนึ่งร้อย เคลื่อนที่ แปดสิบ ระยะยิง หกสิบ ก็จะเป็นปืนในระดับ Legendary ผมที่อยู่ในโหมด Battle Royale และก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดต patch ในเวอร์ชัน Server Test ตัวใหม่ล่าสุดใน Battle Pass season ที่ เจ็ด ก็เหมือนเดิมว่าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกับผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ